ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้เล็กๆน้อยๆสี่ตัวนี้การใช้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
เหมือนกันครับต้องใช้ขณะผิวแห้ง
อ่าค่ะ
ทำไมเราจึงต้องใช้ขณะผิวแห้งเพราะเราต้องการได้รับ คุณสมบัติหรือว่าได้รับตัวสมุนไพรที่เราอยู่ในก้อนแต่ละก้อนเนี่ยให้เข้าสู่เซลล์ผิวเราได้หรือว่าอยู่บนผิวหนังเราได้จึงจำเป็นต้องใช้ขณะที่ผิวแห้งพอผิวแห้งแล้วเนี่ยครีมที่เราทำจากขึ้นมาจากก้อน สมุนไพรอัดก้อนตัวนี้ สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ท่านสังเกตว่าสบู่ในท้องตลาดไม่สามารถจะซึมสู่ผิวได้แต่ของเราเนี่ยมาในรูป ร่างคล้ายสบู่
อืม
นะครับแต่ตัวจริงๆของเขาส่วนประกอบไม่ใช่สบู่
สมุนไพร
มันเป็นสมุนไพรครับแต่ว่าถ้าเราทำในรูปของของเหลวเนี่ยนะครับออย่างเอาฟ้าทะลายโจรไปใส่ฟ้าทะลายโจรก็จะลอยขึ้นหมด
อืม
นะและส่วนเอานางแซงไปใส่นางแซงก็จะจมสู่ข้างล่างถ้ามันเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องอัดก้อนมาอยู่ในรูปของของแข็งแล้วก็ตัวสมุนไพรจะกระจายอยู่ทั่ว
อ๋อ
ทั่วทั้งก้อนเราสามารถใช้ได้ในขณะที่นำมาใช้เลยครับ
ค่ะ อ๋อ นี่มันคือที่มาของคำว่าสมุนไพรอัดก้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรามาดูวิธีการใช้สมุนไพรอัดก้อนทั้งสี่สูตรที่ถูกต้องและก็ได้คุณสมบัติของตัวสมุนไพรอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ อาจารย์ลูกหมีต้องถือก้อนสบู่ไว้
ได้ค่ะ
นะครับแล้วการที่จะใช้เนี่ยนะครับเราต้องใช้ขณะที่ผิวเราแห้งหรือถ้าหากว่าผิวเราเปียกน้ำมาแล้วเนี่ยเราต้องทิ้งเวลาไว้อย่างน้อย เก้าสิบ นาทีเพื่อให้เซลล์ต่างๆเนี่ยคายน้ำออกก่อนเขาจะได้มีลักษณะของการดูดซึมเข้าไปได้เป็นอย่างดีอาจารย์ลูกหมีลองจุ่มน้ำนะครับลองเทน้ำใส่มือครับ
อืม อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะอาจารย์
ครับก็ตามสบายเลยฮะเทครับแล้วก็สองมือถูครับถูให้เป็นครีมนะครับทีแรกจะเกิดเป็นฟองนะครับสังเกตดูจะเป็นฟองเริ่มเป็นฟองฟองตรงนี้เป็นฟองธรรมชาติที่เกิดจากน้ำมันมะพร้าวไขสกัดจากเม็ดปาล์มแล้วก็โดนน้ำเกิดฟองอากาศเกิดขึ้นขณะนี้จากฟองจะกลายเป็นครีมอาจารย์ลูกหมีครับ
อ่า อ่า อืม เนื้อละเอียดเนื้อละเอียดมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นครีมนะครับ
อ่า
เราลองทาแขน
นี่นะคะ
นะฮะข้างใดข้างหนึ่งก่อนครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับมันซึมหายไปไหนหมดนะครับนี่คือสมุนไพรกับน้ำมันมะพร้าวซึมเข้าสู่ผิวไปเรียบร้อยด้วยความรวดเร็ว
อ่า โห โหเรียบร้อยค่ะ
นะครับ จะไม่ทิ้งคราบไว้เลยนะครับเห็นไหมฮะว่าอันนี้คือลักษณะเด่นที่เราสร้างมาเพื่อให้เป็นครีมในการที่ สามารถนำสมุนไพรซึมเข้าสู่ผิว ครับ
อืม เห็นได้ชัดว่าความความใสเกิด
ความครับสาเหตุที่ใสไวก็คือเซลล์มันได้รับน้ำมันมะพร้าวกับไขสกัดเม็ดปาล์มแล้วก็เซลล์เขาพองตัวขึ้นมาทำให้ผิวดูกระจ่างขึ้นมาเท่านั้นเองครับอันนี้เป็นปฏิกิริยาโดยธรรมชาติเหมือนกับผิวเราถ้าไปโดนน้ำเนี่ยจะเห็นว่ามีความใสมากกว่าผิวที่แห้งนะเป็นเรื่องปกติครับแต่ที่สำคัญนะครับขณะนี้ตัวครีมของสมุนไพร
อันนี้ค่ะ โอ้
และก็สมุนไพรได้ซึมเข้าสู่ผิวอันนี้จะเป็นการใช้ที่ถูกวิธีนะครับและทุกคน
อ่า
ควรจะใช้ในขณะที่ผิวเราแห้งเท่านั้น
โอ้นี่ค่ะ
นะครับ
ท่านผู้ชมคะ ไม่มีเหลือเลยค่ะ แล้วก็หอมมากด้วยค่ะ อันนี้แอบใช้ตัวนางเออนางคำไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแอบเดินชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้นี่จะได้แบบแทนกันแดดไปได้เลยค่ะ
นางคำครับ ครับ ก็ลองลองทาอีกรอบก็ได้ครับเขาจะซึมเข้าไปได้อีกครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ลองลองจุ่มน้ำใหม่เดี๋ยวผมเทน้ำให้ก็ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็ทำทำเป็นทำเป็นครีมแบบเมื่อกี้ฮะแล้วทาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
อ่า ค่ะ
อลองทาไปเลยครับแค่นั้นแหละครับ
อ่า
เพราะว่าของเก่ายังมีอยู่จะเห็นว่าซึมอีกครับ
โอ้นี่ค่ะ ค่อยๆซึมอีก ชัดเจนเลยค่ะ อ๋อ
ครับอันนี้ก็เป็นการใช้ที่ถูกวิธีและสามารถที่จะได้คุณประโยชน์จากสมุนไพรทั้งสี่สูตรครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นหน้าของทุกสูตรก็ใช้
ลักษณะเดียวกัน
ลักษณะเดียวกัน
อย่างอาจารย์ลูกหมีเนี่ยเมคมาอย่างนี้พอกลับไปไม่ต้อง
ค่ะ
cleansing ไม่ต้องโทนเนอร์โดยใช้
เยี่ยมเลย
เครื่องล้างเครื่องสำอางเราทำ นางแซงให้เป็นครีมอย่างเมื่อกี้ทาทับไปเลยครับทาทับไปเลย
อ่าเนี่ยค่ะ อันนี้คือที่ที่ติดมือข้างข้างซ้ายอยู่ เห็นไหมคะโอ้โห
ครับ พอเราเอาครีมของนางแซงนะครับไปล้างเครื่องสำอางที่ทามาบนใบหน้าเนี่ยเขาจะผลักดันเอาเครื่องสำอางออกไปหมด
ค่ะ อ๋อ
ครับสะอาดกว่า
อ่า ทีนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะสำหรับสาวๆ
ครับ
ก็คือตัวนางแซง สามารถที่เป็น cleansing ได้
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือ แทบแทบจะไม่ต้องใช้สารเคมีในร่างกายเลย
ทั้งหมดควรจะหลีกเลี่ยงครับ
อ่า